กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นะด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้าโต๊ดสามตัวตรงกับพรีวิวฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีวันที่ สี่ เมษายน สองห้าหกห้า นะครับ วันนี้ก็มาพรีวิวให้กันถึง สอง คู่นะครับ วันนี้ในลีกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีมีเตะกันแค่ สอง คู่นะครับในค่ำคืนนี้อ่ะคู่แรกเป็นคู่ระหว่างเวโรนาพบกับเจนัวเจอกันเวลา ห้าทุ่มสามสิบนาทีนะครับส่วนคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่าง เอ ซี มิลานพบกับโบโลญญ่าเจอกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปพรีวิวคู่แรกกันเลยดีกว่านะครับ คู่แรกเป็นคู่ระหว่างโบโลญญ่าเอ้ยไม่ใช่เวโรเวโรน่าพบกับเจนัวฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมในสิบนัดที่ผ่านมา เวโรน่าชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้ให้กับเจนัวไปถึงห้าเกมเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไป ดูว่าทั้งสองทีมนี้สถิติการเจอกันของทั้งสองทีมนะครับ ในนัดล่าสุดเจนัวพบกับเวโรนาก็เสมอกันไปที่สามประตูต่อสามนะครับและในนัดก่อนหน้านี้ก็เสมอกันไปที่สองประตูต่อสองนัดก่อนหน้านี้ก็เสมอกันไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีมเจ้าบ้านอย่างเวโรนาในห้านัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอสามแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นของเวโรนากันนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของเวโรนาในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามแพ้สองเกมนะครับในนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับนาโปลีที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับและในนัดก่อนหน้านี้ก็ไปชนะ เอ ซี เวนิสที่สามประตูต่อหนึ่งและไปชนะอูดิเนเซ่ไปที่สี่ประตูต่อศูนย์แล้วก็ไปชนะโบโลญญ่าไปที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับมีไปแพ้ให้กับซาแลนิตาน่าที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของฝั่งทีมเยือนกันเลยดีกว่านะครับ ฝั่งทีมเยือนฟอร์มการเล่นโดยรวมในห้านัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอสี่ยังไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่ก็ถือว่าทำฟอร์มได้ ไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะครับส่วนมากเสมอนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเจนัวกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเจนัวในห้านัดที่ผ่านมาเสมอสี่แพ้ไปหนึ่งยังไม่ชนะใครเลยนะครับในห้าเกมที่ผ่านมา มีเสมอในนัดล่าสุดไปเสมอกับอตาลันตาที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ไปเสมอกับ เอ ซี เวนิสไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งมีไปเสมอกับ เอ เอส โรม่าที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์มีไปแพ้ให้กับฟิออเรนติน่าที่หกประตูต่อศูนย์นะครับแล้วก็ไปเสมอ เอ ซี มิลานที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าทำฟอร์มได้ค่อนข้างไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับกับในห้านัดที่ผ่านมายังไม่ชนะใครเลยนอกนั้นเสมอแล้วก็มีไปแพ้ให้กับฟิออเรนติน่าถึงหกประตูต่อศูนย์นะครับ ถือว่าทำฟอร์มได้ค่อนข้าง drop อย่างมากนะครับกับทีมเยือนอย่างเจนัวนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมอันดับที่สิบอย่างเวโรนาแข่งไปแล้วสามสิบมีคะแนนอยู่สี่สิบสองคะแนนส่วนอันดับที่สิบแปดอย่างเจนัวแข่งสามสิบมีคะแนนอยู่ยี่สิบสองคะแนนเองนะครับคะแนนห่างกัน ครึ่งหนึ่งเลยนะครับกับทีมเจ้าบ้านอย่างเวโรนา สำหรับ คู่นี้น้าโต๊ดขอเลือกเชียร์ไปทางอันดับที่สิบอย่างเวโรนาแล้วกันนะครับน้าโต๊ดดูจากฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมแล้ว ฟอร์มของเวโรนาโอเคกว่ายอดเยี่ยมกว่าอย่างทีมเยือนอย่างเจนัวนะครับ น้าโต๊ดคิดว่าอันดับลังบวยอันดับที่สิบแปดอย่างเจนัวคงจะทำฟอร์มได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับดูจากฟอร์มการเล่นในห้านัดที่ผ่านมาถือว่าค่อนข้าง ค่อนข้างไม่ค่อนข้างไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับยังทำประตูไม่ได้เลยในห้านัดยังทำชัยไม่ได้เลยในห้านัดที่ผ่านมานะครับ อ่ะสำหรับคู่นี้น้าโต๊ดก็เลือกเชียร์ไปทางทีมเจ้าบ้านอย่างเวโรนานะครับอ่ะเดี๋ยวน้าโต๊ดพาไปวิเคราะห์คู่ที่สองกันเลยดีกว่านะครับ คู่ที่สองเป็นคู่ระหว่าง เอ ซี มิลานพบกับโบโลญญาฟอร์มการเจอกันของทั้งสองทีมในสิบนัดที่ผ่านมา เอ ซี มิลานชนะเก้าเสมอหนึ่ง ยังไม่แพ้ให้กับโบโลญญาเลยในสิบนัดที่ผ่านมา ในนัดล่าสุดการเจอกันของทั้งสองทีม เอ ซี มิลานก็เอาชนะไปถึงสี่ประตูต่อสองในนัดก่อนหน้านี้ เอ ซี มิลานก็เอาชนะไปถึงสองประตูต่อหนึ่งแล้วก็ไปเอาชนะโบโลญญาอีกที่สองประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าทำฟอร์มได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ กับทีมอย่าง เอ ซี มิลานอ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นโดยรวมของทั้งสองทีมกันเลยดีกว่านะครับ ฟอร์มการเล่นโดยรวมของทีม เจ้าบ้านอย่าง เอ ซี มิลานในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นในบ้านของ เอ ซี มิลานกันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นในบ้านของ เอ ซี มิลานในห้านัดที่ผ่านมาชนะสามเสมอสองยังไม่แพ้ใครเช่นกันนะครับในนัดล่าสุดก็ไปเอาชนะเอมโปลีที่หนึ่งประตูต่อศูนย์ไปเสมอกับอินเตอร์มิลานที่หนึ่ง ศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับและมีไปเสมอกับอูดิเนเซ่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง แล้วก็มีไปชนะซามโดเรียที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็ไปชนะลาซิโอไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์เลยนะครับถือว่าทำฟอร์มได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับในห้านัดที่ผ่านมากับการเล่นในบ้านของ เอ ซี มิลานนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูของฝั่งทีมเยือนกันเลยดีกว่านะครับ ฝั่งทีมเยือนอย่างโบโลญญาฟอร์มการเล่นโดยรวมในห้านัดที่ผ่านมาชนะหนึ่งเสมอสองแพ้ไปสองเกมนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มการเล่นนอกบ้านของโบโลญญากันเลยนะครับ ฟอร์มการเล่นนอกบ้านของโบโลญญาในห้านัดที่ผ่านมาเสมอหนึ่งแพ้ไปสี่เกมเลยนะครับยังไม่ชนะใครเลยในห้านัดที่ผ่านมากับการเล่นนอกบ้าน ในนัดล่าสุดก็ไปแพ้ให้กับฟิออเรนติน่าที่หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วก็มีไปเสมอกับซาแลนิตาน่าที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับ แล้วก็แพ้ให้กับลาซิโอสามประตูต่อศูนย์ไปแพ้ให้กับเวโรนาที่สองประตูต่อหนึ่ง และนัด สุดท้ายในห้านัดที่ผ่านมาก็ไปแพ้ให้กับกายาลี่ที่สองประตูต่อหนึ่งนะครับถือว่าทำฟอร์มได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับกับทีมเยือนอย่างโบโลญญาฟอร์มการเล่นนอกบ้าน ถือว่ายังไม่โอเคสักเท่าไหร่นะครับกันในห้านัดที่ผ่านมาไปการเล่นนอกบ้านก็ยังไม่ชนะใครเลย มีไปเสมอแค่ซาแลนิตาน่าที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนอกนั้นก็ทำชัยไม่ได้เลยในห้านัดที่ผ่านมานะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทั้งสองทีมกันเลยนะครับ ตารางคะแนนของทั้งสองทีมอันดับที่หนึ่งอย่าง เอ ซี มิลานแข่งไปแล้วสามสิบมีคะแนนอยู่หกสิบหกคะแนนนะครับ ส่วนอันดับที่สิบสองอย่างโบโลญญาแข่งยี่สิบเก้ามีคะแนนอยู่สามสิบสามคะแนนนะครับ สำหรับคู่นี้นะต้นก็ขอเลือกเชียร์ไปทางทีมเจ้าบ้านอย่าง เอ ซี มิลานอันดับที่หนึ่งของตารางแล้วกันนะครับดูจากฟอร์มการเล่นที่ผ่านมา อย่าง เอ ซี มิลานทำฟอร์มได้ค่อนข้าง ดูดีกว่าทีมเยือนอย่างโบโลญญานะครับสำหรับคู่นี้ก็เลือกเชียร์ไปทาง เอ ซี มิลานนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะโต๊ดไปสรุปหน้า YouTube ให้เลยแล้วกันนะครับว่านะโต๊ดให้เลือกเชียร์ไปทางไหนนะครับ คู่แรกนะโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทางเวโรน่านะครับพบกับเจนัวก็เลือกเชียร์ไปทางเวโรน่านะครับส่วนคู่ที่สองเป็นคู่ระหว่าง เอ ซี มิลานพบกับโบโลญญานะโต๊ดก็ให้เลือกเชียร์ไปทาง เอ ซี มิลานนะครับ ถ้าท่านไหนติดขัดปัญหาเรื่องใดหรืออยากได้นอกเหนือจากสามคู่นี้เอ้ยสองคู่นี้แหม่จะสามคู่ไหนล่ะวันนี้มีเตะแค่สองคู่นะครับอ่ะกราบขออภัยด้วยพูดผิดพลาดประการใด อ่ะถ้าท่านไหนติดขัดปัญหาเรื่องใดหรืออยากได้นอกเหนือจากสองคู่นี้มองมุมด้านล่างหน้าจอแล้วทักเข้ามาหาน้าโต๊ดกันได้เลยนะครับหรือลิงก์อยู่ใต้ลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวน้าโต๊ดแปะลิงก์ไว้ให้อ่ะ ก่อนจะจบคลิปนี้ไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อจะไม่พลาดรับชมคลิปต่อๆไปของน้าโต๊ดกันด้วยนะครับสุดท้ายนี้ขอให้ทุกๆท่านเฮงๆรวยๆโชคดีกันทุกท่านสวัสดีครับ